โอ้ ได้เส้นของเซ่นไหว้เยอะเลยนี่ บ้านเส้นของเซ่นไหว้เต็มเลย สี่ เยอะมากฮะ ตายาย โอ้ สวัสดีครับ บ้านตายายป่ะครับนี่
บ้านตายาย
เป็นยังไงเนาะ ถึงเอาบ้านตายายมา
ลูกหลานไม่สบาย ไปดูหมอดูก็เขาว่า อยากได้เกลอ อยากได้อะไร
อยากได้เกลอ
เอามาเซ่นไหว้ให้ตายาย
เขาอยากได้บ้าน
อยากได้บ้าน
อ๋อ เลยทำบ้านมาเซ่นไหว้
เซ่นไหว้ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข
วันนี้จะขอตายายเหมือนกัน ตายายขอ
12 ล้านตายาย
จะจุด
โชคขอลาภจากตายายด้วย
โอ้ 3234 ทะเบียนรถคนศาลตายาย จูทราบบ่ ตอนกี่มือกี่ไทยอยู่น่ะ เตะกระบงก็ดัง ลองนี่กับบ้านเตอ ไอ้นอกกับบ้านบิดเพลากี่เดินน่ะ
ถอยรถอีแตนตู้เบตัวน้องเลยดิ เบตัวเลย
เสาสี่ต้นนะครับ มี FC นะครับ เดี๋ยวเราจะขอเลขตายายกันนะครับ
เอาไปเต้นตัว ถอยเต้นตัวน้องสั้น เบตัวเล็กกัน บาลตัวเล็กกัน
ตั้งศาลให้ อ๋อ รู้ยัง กัน จวดกระบาลเตียดยับ โอ้
เย้ เย้
นะ
เย้ เย้ แต่แบะ ยางรถเย้ แต่แบะยางรถของเรา
ก็ กอลขนาดนี้บ่ อ่ะ ไปเลย เอาไว้ นี่ก็ตั้งได้เลยเนาะนี่ โอ้ ศาลตายาย
អាឆ្នាំតូចចូលឡើងបួននំเลยថា នេះគឺចូលវត្ត
ពោះទៀប
ระดับตึกផងណា
ระดับตึก
យ៉ា អ៊ំមកมันវាស្លាប់មេត បើវាស្លាប់មេតវាត្រង់
เปลี่ยนง่ายบ่นี่ โอ้ ทำบ้าน 2 วัน บ้านตายาย
អានោះบ่ ใช่នោះบ่
โอ้ មានพวงมาลัยมาพร้อม มีพวงมาลัยมาพร้อมนะ
ចុយម៉ែអាសៅ លើយ៉ាងណា
ចាំដាក់ហើយ
ขอโชคขอลาภ
มันអើយនុយនេះទេ យកមកดูនេះ
នេះកូនចៅ កូនចៅ យកមកប្រយតាហើយ នេះហូបតាជាល្អ ស្នុកសុខសប្បាយ សាធុ
អានេះដៃសិន
เอาใหญ่ ស្រោច អូ ស្រោចហើយបាទ
ผู้ใหญ่บ้านก็มานะครับ FC เดี๋ยวรอลุ้นเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจุดธูปขอเลข
ให้เราไปจำมัน
ตา យក តាឡើងទៅ
យកទៅ เอา យកតាឡើង អូ ប៉ុន្តែឲ្យ
ตายายขึ้น
តាឡើង
យកឡើង
តាជាល្អ ស្នុកសប្បាយហើយតា
អ៊ំបែមុខ
នេះគួនเด้อ តា
สอง สอง
สาม
គ្រប់ទី
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ห้า เก้า
កន្លង តាកន្លង ปุ้ย
តាកន្លង
កន្លង
តាលឿនចាំងឡង
តាមរេកតាកន្លង
ចុះក្រោយត្រូវហើយ
ទៀនទុកមួយ
អូយ ได้ดาวเสียง ណានំសុំមក ណានំសុំចៅ
ไม่บาปรัว
บาปรัว 100 กิโล
นี่ได้สมเบิ่ม
นี่เด้อตา เหมือนយកទៅប្រុសឯណាក៏យកទៅ ទៅចេម
โอ้ เหมือนนี่ สลาบเจริญแล้วเหมือนนี่
นี่ น้องโอ้ย เหมือน
ไก่นะครับ ไก่สร้างเองนะครับ
นี่ เมียนนม เมียนเนี่ย เมียนเจ๊ก เมียนซ้อม หมดสมาค่าโทษแม่ โกนเจ้า
สบาย
เรียกโกนเจ้า
เจ๊กเจ๊ก
เสียละ สนุกสบายจังเลย នោះមកយ៉ាសៃរហេហើយសៃអ៊ំប៉ាន់រូប អា ជ្រូកសោ ตาก็แกล้มก็ยูรហើយណ តាមគេแกล้มยูรទេអាសត อ่ะ ហើយលៀងជើងលៀងដៃ
<laughs>
មិញ 3 ទៅហើយ 3 បាត់ទៅហើយ
สามโม បាត់ទៅហើយ สามแตก
ល្អទេ
ចង់ឲ្យឆេះអស់សិន
ថៃបាក់บ่
បាក់ទេ
គេមិនអោយ គេអោយស៊ូនទេ
ข้างบน 3 บ่
ឲ្យគេមើលលុនយកខ្លួនឯងណូ អ៊ំវ៉ា
អូយ 7 មាន
ឲ្យគេលុន
7
ที่ศาลจุดได้คือบ้านเลขที่ของท่านนะครับ 397
อ่ะ เจ๊เจ๊ ชเวลข้างរួចមក
เลข 3 หายไปนะครับ เหลือ 97 97 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อเนี่ย 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ 3 กับ 8 ตัวเดียวกันนะครับ
67 เฮ้ย เอาตา
อ่ะ หมดแล้ว
โอเค ชัดๆ อ่ะ
79 กำลังเลย
ลงไปให้ ลงไปให้
ឲ្យโชคឲ្យលាភហើយ ឲ្យโชคឲ្យលាភ ល្អ
7
បាទ គាត់អង្គុយត្រេះផង
បាទ หน่อย สิ 9 ច្បាស់ទៀតទុនបាន เลขល្អហើយ ស្អាតណាស់ โอ้ 397 บ้านเลขที่ตายาย
397
បាទ ច្បាស់เนาะ
397 มา